ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เอ้ย
โอ้โหไฟแบบ
โอ้
โอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เอ้ย โชคดีนะที่เราอยู่ข้างหลังอ่ะ
ตายแล้วคนคนน่าจะลงหมดแล้วเนาะ โอ้ยดูไฟไหม้ดิอยู่ข้างหน้าเราเลยอ่ะ
ถ้าถ้าคนเดิน
ทำไมมันแรงอย่างนั้นน่ะ
ถ้าคนเดินบนนี้ก็ยังดีกว่าไปอยู่ในรถนั้นอ่ะ
มันแรงจนน่ากลัวเลยเนาะ
ถ่ายส่งไปหาคุณครูด้วย
แต่ก็ไม่มันอาจจะระเบิดอีกโอ้แล้วใครจะเข้าไปช่วยเนี่ย เราต้องกลัวว่ามีใครเป็นอันตรายหรือเปล่า โอ้โหไฟแบบ
โอ้
โอ้
เสียงแบบ
ยน่ากลัวมาก
หนูกลัวมันระเบิดนะดูขึ้นไปตรงนู้นแล้วควัน
ดูดิอยู่ตรงเนี้ยดูดิน่ากลัวเนาะ โอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เอ้ย โชคดีนะที่เราอยู่ข้างหลังอ่ะ
ตายแล้วคนคนน่าจะลงหมดแล้วเนาะ โอ้ยดูไฟไหม้ดิอยู่ข้างหน้าเราเลยอ่ะ
รถนั้นอ่ะ
มันแรงจนน่ากลัวเลยเนาะ
ถ่ายส่งไปหาคุณครูด้วย
แต่ก็ไม่มันอาจจะระเบิดอีกโอ้แล้วใครจะเข้าไปช่วยเนี่ย เราต้องกลัวว่ามีใครเป็นอันตรายหรือเปล่า โอ้โหไฟแบบ
โอ้